สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ วารุณีสอนสร้างแพทเทิร์น วันนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ การทำเสื้อ แยกแพทเทิร์นเสื้อ คอแหลมไขว้หน้า ตรงนี้จะตัดต่อนะคะ จะมีการตัดต่อเอว และก็จะไขว้เป็นเสื้อตัวสั้นนะคะ สร้างแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวขึ้นมาก่อนนะคะ ไปดูที่ EP หนึ่งเก้าสอง นะ ตัวนี้ก็จะทำให้ดูเฉพาะชิ้นหน้านะคะ ตัวเสื้อ จะเป็นเสื้อคอแหลมค่อนข้างลึกหน่อยนะ มาเริ่มเลยค่ะ ปิดเกล็ดทุกส่วนนะคะ ปิดเกล็ดทุกส่วนของตัวเสื้อ ตัวนี้เป็นเส้นเอว อันนี้เส้นเอวเนาะ นี่ค่ะ ยอดอก ปิดเกล็ดตรงคอนะคะ ปิดคอ ไม่ให้คออ้านะ หนึ่ง หนึ่งเซนถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ ตรงส่วนนี้นะ ปิดเกล็ดไหลด้วย เกล็ดรักแร้ ปิดให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวยาวของเสื้อกำหนดความยาวเสื้อมาตามที่เราต้องการนะคะ ตามที่เราต้องการ ตัวนี้เสื้อเขาจะไขว้แบบตรงหน้าท้องตรงเนี้ย ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณจุดของเอวเนาะ จุดเอวของเรา อันนี้ตรงนี้คือเส้นเอว ตรงนี้เป็นเส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกบน ตัวเสื้อจะยาวอยู่ที่เส้นสะโพกเล็กนี่ค่ะ ฉะนั้นเราก็กะกำหนดเลย คือจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดแยกตรงส่วนของเกล็ดตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าจะปิดตรงส่วนของเกล็ดไหล เกล็ดรักแร้ ตรงเสื้อนะคะ จะตัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นี่ค่ะ เราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นนะคะ ปิดเลยค่ะ ในส่วนของคอนะคะ ปิดอยู่ที่หนึ่งเซนถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วแต่ความกว้างของคอนะคะ ตามชอบของเราเลย ตัวนี้ก็ปิดอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะคะ ตัวนี้นะตัวนี้จะตัดแล้วก็เย็บประกอบให้ดูด้วยนะคะ ในส่วนของชิ้นหน้านะคะ การไขว้ของเสื้อ สังเกตจากตรงคอด้านบนเขาจะไม่มีการเย็บล็อกนะคะ เขาจะเปิดปล่อยไขว้แล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาแต่งตรงส่วนของคอนะคะ คอและแขนเสื้อตัวนี้จะเป็นแขนย้วยเนาะฉะนั้นจะเก็บ ไม่ใช่ค่ะตัวนี้แขนไม่ใช่แขนย้วยเนาะเป็นแขนธรรมดาปกติ ก็ไม่ต้องไปเก็บเข้าไปในส่วนของรักแร้นะคะก็ใช้เส้นของเราปกติเลย ตัวนี้แขนเขาไม่ย้วยเป็นแขนปกติ คอนะคะวัดจาก คอกว้างตัวนี้ก็จะวัดออกไปอยู่ที่สี่เซนนะ จากจุดนี้ สามถึงสี่เซนแล้วแต่นะคะแล้วแต่ คนอ้วน นะคะ สามถึงสี่เซนจากจุดนี้นะ ในส่วนของคอลึกนะคะ ตรงนี้เป็นจุดยอดอกของเรานะอันนี้เป็นจุดยอดอกสูงของเราคือบริเวณนี้คอเสื้อเขาจะไขว้กันนะคะเขาจะไขว้กันแบบนี้ ฉะนั้นคอแหลม วัดจากเส้นยอดอกขึ้นมาห้าเซนจากจุดนี้นะคะอันนี้คือ อกสูงของเราเนาะ วัดจากจุดนี้ขึ้นมาห้าเซนนะคะ ประมาณห้าเซน ขีดให้ได้ลักษณะนี้นะคะขีดให้ได้ลักษณะนี้ จากจุดนี้วัดขึ้นมาห้าเซน นะคะ เพราะเขาจะไขว้กันเราจะใช้กึ่งช่วงจุดนี้เองนะคะตัดออกไปเลยค่ะ หรือเราใช้กะเอานะคะในส่วนของคอลึกนะ ดูความเหมาะสมของหุ่นของเรา คอเสื้อเราตัดเราได้แล้วเนาะอันนี้ก็จะตัดออกไปนะ ต่อมาเราจะปิด เกล็ดตรงนี้นะคะ เกล็ดตรงนี้ จะปิดเข้าไป เดี๋ยวค่อยตัดแยกตรงนี้ก่อนเนาะค่อยว่ากัน นี่ค่ะปิดตรงนี้ก่อน จะปิดให้เขาเรียบ นี่ค่ะ ตรงส่วนที่เขาจะไขว้นะคะเราจะตัดต่อ จะไขว้อยู่ประมาณใต้อกตรงนี้เส้นยอดอกของเรานะคะ จะไขว้อยู่ประมาณนี้ วัดจากเส้นเอวขึ้นมาประมาณห้าเซนตรงนี้คือเส้นเอวเนาะ จะตัด ตรงนี้ นี่ค่ะวัดขึ้นมาจากเส้นเอวแล้วขีดแบบนี้นะคะเราจะตัด แยก จะตัดออกไปนะคะ ตรงนี้กลางหน้านะคะ ตรงนี้ตรงสันเอเส้นตรงกลางหน้าของเรา กลางตัวเสื้อของเรานะ ตรงนี้เราตัดออกไปก่อน แบบนี้ ทีนี้เราก็จะตัด แล้วค่อยตัดแยกปิดตรงนี้ให้เข้าไปก่อนนะคะ ตรงที่เราแยก ที่เราตัดออกไปนะคะทำสัญลักษณ์เอาไว้นะ เขียนตัวเลขเอาไว้เลย คอ ตรงนี้คอเสื้อนะคะ คอแหลม ตรงนี้กลางหน้า เราเขียนเอาไว้นะคะ เขียนเอาไว้เราจะได้ไม่ลืม เพราะเวลาเราแยกแพทเทิร์นนะรูปทรงเขาจะคล้ายกันแต่ละจุดนะ ตรงนี้ ขีดเอาไว้เลยนะคะ ขีดเอาไว้ หนึ่ง หนึ่ง เราจะได้ไม่ลืม ตรงนี้ สอง สอง เวลาเราตัดเราก็กิ้งเอาไว้ว่า สอง จะต้องต่อกับ สอง เลขหนึ่งก็ต้องต่อกับเลขหนึ่ง ส่วนตรงคอเราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้แขนนะคะ ไหล่ เขียนเอาไว้เวลาเราแยกแพทเทิร์นเราจะได้ไม่งงนะ จะได้ไม่ลืม ขีดเส้นนะคะ ในส่วนของชิ้นล่าง ขีดไปเลยค่ะ ตรงนี้ใช้กะนะ นี่ค่ะ เขาจะรูดอยู่ตรงกระจุกตรงนี้ เราจะแยกอยู่ตรงนี้นะคะ ขีด สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ทางนี้ก็ต้องเป็นสี่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ออกจากเส้นอกนะคะผ่านจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ สี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เหมือนกัน เราจะตัดแยกนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนที่เรายังไม่ได้แยกออกไปนะ เดี๋ยวก็จะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะรองใช้กระดาษมารองนะคะ ตัดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะแยกอยู่ที่สี่เซนนะคะ ตรงจุดนี้ เพราะว่าผ้าลูกค้าน่ะบางไม่หนานะ ตรงช่องนี้ เราขยับออกไปนี่ค่ะ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับกับความต้องการของเรานะคะ การแยกของแต่ละช่อง ผ้าเราไม่หนามาก เราก็สามารถแยกได้เยอะ เราจะได้ตรงย่นตรง ตรงที่เขาไขว้กันน่ะ มีเนื้อผ้าย่นเยอะๆนะคะ เลย ตกกรอบไหมคะ มองเห็นกันอยู่เนาะ เดี๋ยวก็เช็คก่อน จะได้มองเห็นและได้ทำเป็นกัน ค่ะพอเราติดตรงนี้เสร็จนะคะ อีกชิ้นนี้ อีกฝั่งหนึ่ง ด้านตรงนี้แยกเท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากันนะคะความห่างของ ที่เราจะแยกกันตรงนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนี่ค่ะขีดเส้นแบบนี้นะนี่ค่ะ แบบนี้ วัดมา หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นะคะ แล้วก็มาวางจุดแรกเลยนะคะให้เข้าตรงกันนะคะจากจุดนี้ ให้เข้าตรงกัน ห่างหนึ่งเซนครึ่งค่ะ เอาทีละจุดนะคะทีละขั้นตอนนี่ค่ะตรงนี้ก่อน ทีนี้อันที่สองนะคะตรงชายเสื้ออะไรอย่าให้อย่าให้ขาดนะให้ขาดออกกันนะอย่าให้ขาดออกจากกันนะคะเราจะแยกเฉพาะส่วน ฝั่งนี้เท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากันจากจุดนี้นะคะเราก็ต้องเท่ากันนี่ค่ะเราก็แยกออกไปนี่ค่ะ จากจุดนี้หนึ่งเซนครึ่งจุดนี้หนึ่งเซนครึ่งนะคะ ทีนี้พอเราจะแยกส่วนด้านบนด้านนี้เท่าไหร่ด้านนี้ก็เท่ากันนะคะ ตามจำนวนนะคะตามจำนวนที่เราต้องการนะ ตัวเลขนะไม่มีบอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสามเซนสี่เซนห้าเซนแล้วแต่เรา จุดนี้ เท่ากันนะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ ตรงนี้เขาไม่ balance กันนะคะเราจะต้องวัดเขาออกมา จากจุดนี้ นะคะวัดว่ากี่เซนเราก็ถอยออกไปตรงนี้เขาแหว่งไปเนาะเราก็ถอยเขาออกไปวัดว่ายาวเท่าไหร่ เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะแล้วก็เริ่มจากจุดนี้เลยเจ็ดนิ้วครึ่ง ถ้าเขาหายไปเราก็เสริมเขาออกไปในส่วนของด้าน อีกฝั่งหนึ่งนะคะประมาณนี้นี่ค่ะ แต่งเลยนะคะส่วนไหนที่เข้าหักเข้างอเราแต่งเส้น จุดนี้เหมือนกัน ส่วนนี้เป็นคอนะคะทำสัญลักษณ์เอาไว้ ส่วนที่เราจะเจาะไขว้กันนะคะตรงนี้จะเจาะอยู่ที่สองเซนหรือสามเซนแล้วแต่ฉะนั้นนะคะตรงจุดที่เราวัดมาหนึ่งเซนครึ่งตรงนี้เราจะออกข้างละเท่าๆกันตรงนี้อยู่มีมีอยู่แล้วคือหนึ่งเซนครึ่งถูกต้องไหมคะเราจะเจาะสามเซน เราจะเจาะสามเซนเราก็วัดออกมาให้เท่าๆกันทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้าผ้าหนาเราก็เหลือช่องไว้เจาะเยอะหน่อยนะคะถ้าผ้าบางสองเซนก็เอาอยู่นะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับผ้าของเรานะคะที่จะใช้ที่จะนำมาตัดของเสื้อทรงนี้นะ ถ้าผ้าหนาเราเจาะเราเหลือช่องไว้น้อยเราก็จะเย็บลำบากนะคะ ขออนุญาตหมุนนะคะก็ขออนุญาตหมุนนะ นี่ค่ะ เขียนสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชายเสื้อ นี่ค่ะ ชาย เราจะได้ไม่งงเวลาเราไปเย็บนะเวลาตัดผ้าเสร็จเราจะได้ไม่งงค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเสื้อไขว้ ตรงส่วน กลางหน้าที่เราจะต่อไขว้เราต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ เขาจะย่น ไขว้ต่อกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นะ มาตัดผ้าแล้วไปเย็บนะคะ ตรงนี้จะต้องขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าไปดูด้านหน้านะ ตอนที่ก่อนที่เราจะแยกแพทเทิร์นต้องเขียนเอาไว้นะคะว่าตรงไหนตรงคอ ทางไหนคอทางไหน รักแร้เวลาเราไป แยกเสร็จอะแพทเทิร์นหน้าตาเขาจะเหมือนกัน เราจะได้ไม่ต้อง เย็บผิดนะคะนี่ก็วาง การวางผ้านะคะตรงที่เขาเป็นเดฟตรงนี้ที่เราแยกเดฟตรงจุดนี้เนาะพยายามให้เขาตกเกรนผ้าเฉลียงนะตรงที่เราแยกเดฟตรงนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ พยายามให้เขาตกเกรนผ้าเฉลียงเนาะ ตัวนี้ตรงแนวนี้เป็นผ้าแนวผ้าตามที่ก้อยวางนะเป็นแนวผ้าตาม นี่ค่ะเป็นแนวผ้าตาม ก็จะเอียงนี่ค่ะก็จะเอียงเพื่อที่จะให้เขาเกรนผ้าเฉลียงเกรนสี่สิบห้าร้อยเกรนสี่สิบห้าองศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ค่ะ ตกเกรนผ้าเฉลียงนะคะคือมุมผ้านะคะตรงนี้คือมุมผ้า มุมฉากมุมฉากนะคะถ้าเราวางเอียงตรงจุดนี้คือส่วนที่เดฟก็จะตกเกรนผ้าเฉลียงเนาะเราหาวิธีเลยค่ะ ที่ให้เขาตกเกรนผ้าเฉลียงเวลาเขาไขว้กันตรงย่นตรงนี้ให้ตกเฉลียงก็จะสวยและก็ไม่เป็นก้อนหนานะตรงนี้มันเป็นเทคนิคของการวางผ้าของช่างด้วยนะคะ ไม่ใช่เราแยกแพทเทิร์นเสร็จเรานึกอยากจะวางผ้าไปแนวไหนอย่างนั้นไม่ได้นะ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะ ตรงเกรนผ้าก็สำคัญ นะคะ ตัดแล้ววางเลย สำคัญนะคะตรงที่เราจะต้องทำสัญลักษณ์จุดเราตัดเองเราเย็บเองเราสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาเองเลยนะคะตรงส่วนนี้คือชายก็จะทำสัญลักษณ์เอาไว้คือชาย ชายเสื้อ นะคะ ตรงนี้เป็นข้าง ชายเสื้อเราก็ ไปเย็บริม อันนี้กลางหน้า นะคะกลางหน้าตรงจุดนี้ตรงนี้เป็นคอ นะคะ คอเสื้อตัวนี้นะคะเราจะเย็บริมก็ได้หรือเราจะกุ้นก็ได้นะคะ เราจะเย็บริมหรือกุ้นก็ได้แล้วแต่เรานะตัวนี้ก็จะใช้วิธีเย็บริมนะคะเย็บริมเล็กๆเอา เพราะว่า ตัวข้างหน้าตรงเนี้ยตรงคอ เราใช้กึ่งเอาถ้าคอตรงนี้เขาลึกไปเราจะกึ่งเอานะ พอไขว้เสร็จเราจะมากึ่งนะคะตรงจุดนี้ ตรงคอด้านหน้าตรงนี้เป็นกลางหน้านะคะกลางหน้าทั้งแถบ นะคะ ตรงจุดนี้ กลิ้ง ทำสัญลักษณ์เอาไว้คือชาย ตรงนี้ตรงจุดที่เราแยก หนึ่งเซนครึ่งเราจะเจาะ เราจะเหลือช่องไว้อยู่ที่สามเซนนะผ้าตัวนี้ค่อนข้างหนาก็จะเหลือสามเซนนะคะก็จากจุดนี้แบ่งครึ่งคือสามเซน ตรงนี้เป็นคอนะคะเป็นคอ แล้วก็ไหล่เราก็ทำสัญลักษณ์เอาไปเลยนะคะว่าไหล่อยู่ตรงไหน ข้างเสื้อ ที่เราเขียนเอาไว้เลขหนึ่งนะคะตอนแรกเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้เลขสองอยู่ตรงนี้เราจะได้ต่อให้ถูกข้างนะคะ เวลาก้อยตัดนะคะเวลาตัดเรากลิ้งก็จะทำขีดเส้นเอาไว้แบบนี้ เวลาเราไปปักเข็มหมุดนะเส้นตรงนี้ตรงกันเราจะได้ไม่ต้องต่อผิดนะคะเพราะว่าเขาเป็นเสื้อไขว้เราจะได้ไม่ต้องต่อผิดนะคะ อันนี้สาม สามเซน นี่ค่ะที่เราขีดเอาไว้ตั้งแต่แรกตรงนี้จุดนี้เลขหนึ่งเลขหนึ่ง นะที่เราจดเอาไว้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเป็นเลขสอง เพื่อนๆจะทำสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราจำได้นะ ตรงคอนะคะตรงคอในส่วนของคอที่นี่ค่ะ จะเย็บริมมาถึงตรงช่องที่เราจะจะเจาะเลยค่ะที่เราจะเหลือช่องว่าจะเย็บถึงตรงนี้เลยสองข้างก็คือคอ นะคะแล้วก็จะเปิดให้ดูนะ นี่ค่ะจะเย็บริมตรงนี้ก่อนเลยนะคะขออนุญาตนะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของคอแหลมนะคะ นี่ค่ะคอแหลม เราจะเย็บริม คอมาหาตรงจุดนี้เลยจุดที่เรา เราจะเหลือช่องนะคะเหลือช่องตรงนี้ ส่วนที่เหลือถ้าคอเขาลึกไปเราค่อยกึ่งนะคะ ไปค่ะ ค่ะเราตัดเสร็จแล้วก็จะมาเย็บนะคะเดี๋ยวก็จะ พาเพื่อนๆทำเนาะการเย็บประกอบตรงนี้จะเป็นส่วนของคอเสื้อนี่ค่ะที่เรากลิ้งเอาไว้เนาะตรงแพทเทิร์นที่เราแยก นี่ค่ะ ตรงด้านหน้า ในส่วนของด้านหน้านะคะแนะนำนะคะให้เย็บริม เย็บริมเลยนะเย็บริมคอ ตลอดเลยนะคะตลอดตรงที่เราแยกเลยถึงชาย ถึงชายตัวที่เราไขว้สีเหลืองนะคะเย็บเย็บเลย ตรงนี้นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเย็บ ต่อมาเราก็จะมาเย็บไขว้เราจะเย็บอีกฝั่งหนึ่งก่อน อันนี้จะเปิดด้าน ด้านที่เป็นคอเสื้อให้ดูนะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นคอเสื้อนี่ค่ะที่เขาจะไขว้ เราจะต่อในส่วนของด้านข้างก่อนนะคะที่เราเหลือช่องเอาไว้สามเซนสามเซนถึงสองเซนค่ะตรงนี้ เราจะต่อก่อนนะหยิบตรงนี้มาเราก็ต่อเลยที่เราเขียนเลขหนึ่งเลขสองเอาไว้คือเราที่เรากลิ้งจุดสัญลักษณ์เอาไว้เราจะต้องต่อกันตรงนี้นี่ค่ะ ตรงชิ้นนี้เราต่อชิ้นเดียวก่อนนี่ค่ะตรงส่วนที่เราตัดต่อเนื้อเอวนะตรงจุดนี้หยิบขึ้นมานะคะ ก็ต่อเลยนะคะ ตรงช่องที่เราเหลือ เอาไว้นะคะตรงช่องนี่ค่ะย้ำเอาเลยนะคะ พอเราเย็บตรงนี้เสร็จนะคะเราก็เจียนออกแล้วเราไปโพงนะคะแนะนำเพื่อนๆไปโพงนะคะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้โพงให้ดูนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเหน็บไปเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าเขานี่ค่ะ ตัดเสร็จไปโพงเลยนะตรงนี้ค่ะไปโพง สมมุติว่าเราโพงเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะเขาจะเป็นรูปทรงลักษณะนี้ การที่เราตัด ตะเข็บออกแล้วไปโพงนี่เขาจะเป็นแบบนี้นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูนะ แล้วเราก็จะนำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านบนเป็นของคอเสื้อ นี่ค่ะ เราก็จะเอาตรงนี้ แย่เข้าไปตรงช่องที่เราเหลือเอาไว้นี่ค่ะ แย่เข้าไป นะคะ ถ้าผ้าหนาก็เหลือช่องไว้เยอะหน่อยนะคะ อันนี้ผ้าไม่หนามาก ก้อยก็เหลืออยู่ที่สามเซน แต่ว่าเขาจะเหนียวไงผ้าเหนียว แต่ถ้าเป็นผ้าชีฟองเหลือช่องนิดเดียวก็ได้นะคะนี่ค่ะ เราก็จะต่อ นี่ค่ะ จะแลดูงงๆนิดนึงนะคะพวกเสื้อไขว้เนี่ย ทำบ่อยๆสักตัวหนึ่งสองตัวเดี๋ยวก็ชินค่ะเดี๋ยวก็คล่องค่ะ ตรงจุดนี้ แค่นี้เองแต่ด้านหน้าเราไม่ต้องไปไปต่อนะคะเราจะใช้กลึงเอาเพราะเสื้อเขาไขว้ตามทรงเสื้อสีเหลืองเลยนะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นซิ่งเส้นที่เรากลิ้งเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ย เรากลิ้ง ช่องโหว่เอาไว้นะคะ ที่แรกเลย ตรงจุดเลขสองที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้เนี่ย ให้เข้าตรงกัน จุดที่หนึ่งกับจุดที่สองอย่างเงี้ยเราก็จุดที่หนึ่งเราจะต้องต่อตรงจุดที่หนึ่งตอนที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตอนแรกนะคะเพื่อนๆขาตรงนี้เวลาเรามาต่อจะได้ไม่งงนะเสื้อไขว้มันจะงงนะเราต้องสร้างสัญลักษณ์ของเราขึ้นมาเองนะคะเราตัดเองเย็บเองเราจะรู้เองนะ นี่ค่ะเราก็ต่อเลย ต่อมาจนถึงเส้นตรงที่เราเจาะนะคะเย็บล็อกไว้เลย นี่ค่ะเราก็เย็บเบียดเลยนะคะจนถึงเส้นที่เรากลิ้งตัดเอาไว้นะคะที่เราเจาะสามเซนสี่เซนนี่ค่ะ เลยย้ำนะคะแล้วเราก็ตัดตรงตะเข็บตรงนี้ออกไปเราไปโพ้งนะตัวนี้ก็จะไม่ได้โพ้งให้ดูนะคะ จะไม่ได้โพ้งให้ดู ในส่วนของชายนะคะเราอย่าลืมไปโพ้งนะคะตรงนี้เขาจะไขว้กัน ตรงส่วนด้านบนเดี๋ยวตัวนี้ก็จะขึ้นหุ่นให้ดูนะคะนี่ค่ะก็จะไขว้ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมากึงในส่วนของด้านล่างนะคะเราค่อยมากึงในส่วนของด้านล่างเดี๋ยวก็จะขึ้นหุ่นให้ดูนะว่าเขาจะออกมารูปทรงลักษณะไหนนะคะอย่าลืมไปโพ้งนะคะตรงตรงที่เราต่อนะเพื่อนๆอย่าลืมโพ้งนะตรงนี้ก็ไม่ได้โพ้งให้ดูนะ เดี๋ยวก็จะขึ้นหุ่นให้ดูค่ะ